โมฮัมเหม็ดซาลาห์ได้ออกมาพูดถึงการที่เขาและเพื่อนร่วมทีมลิเวอร์พูลต้องเผชิญกับการสูญเสียดิโอโกโชตา โดยยอมรับว่าพวกเขาจำเป็นต้องแสดงออกความรู้สึกเป็นครั้งคราว อาร์เน่สล็อตและผู้เล่นทุกคนยังคงอยู่ในช่วงโศกเศร้าต่อการจากไปอย่างน่าเศร้าของโชตาพร้อมกับพี่ชายอังเดรซิลวาเมื่อวันที่ สาม กรกฎาคม ซึ่งเป็นกระบวนการที่ไม่เป็นเส้นตรงและไม่เหมือนกันสำหรับทุกคน ซาลาห์ถึงกับหลั่งน้ำตาหลังสิ้นเสียงนกหวีดนัดพบกับบอร์นมัธเมื่อคืนวันศุกร์ที่ผ่านมา โดยกองหน้าชาวอียิปต์ได้ปรบมือให้เดอะค็อปขณะพวกเขาร้องเพลงเพื่อเป็นเกียรติแก่อดีตศูนย์หน้าของทีม ในการให้สัมภาษณ์กับ บี บี ซี Sport ก่อนที่จะได้รับรางวัลนักเตะยอดเยี่ยมแห่งปีของ พี เอฟ เอ ซาลาห์ได้เปิดใจเกี่ยวกับการเสียชีวิตของโชต้า โดยกล่าวว่าจะมีบางครั้งที่อารมณ์เข้าครอบงำทั้งเขาและเพื่อนร่วมทีม พวกเราต้องใช้ความรู้สึกบางอย่างในบางครั้ง แต่เราต้องโฟกัสที่งานของเรา เพราะในที่สุดแล้วชีวิตมันก็ต้องดำเนินต่อไป เราแค่อยากทำทุกอย่างให้กลับมาเป็นปกติ ในฐานะครอบครัวแบบนี้อีกครั้งหนึ่ง สิ่งที่ง่ายที่จะลืมไปก็คือ ผู้เล่นลิเวอร์พูลไม่ได้แค่สูญเสียเพื่อนร่วมทีมที่ยอดเยี่ยม แต่ยังสูญเสียเพื่อนที่มีค่าคนหนึ่ง ซึ่งเป็นคนที่ได้รับความรักจากทุกคนในสโมสร การต้องลงแข่งพร้อมกับการแบกรับความเสียสูญเสียเช่นนี้ไม่ใช่เรื่องง่าย และชื่อของชอต้าจะยังคงอยู่ในความคิดของสล็อตและผู้เล่นเสมอ ซาร่าสล็อตและเพื่อนร่วมทีมทุกคน รู้ดีว่าโชต้าไม่ต้องการให้การจากไปของเขากลายเป็นภาระ แต่กลับต้องการให้พวกเขาใช้มันเป็นแรงบันดาลใจในการคว้าแชมป์เพิ่ม สำหรับแฟนๆลิเวอร์พูลก็ต้องยอมรับว่าในบางช่วง ระดับฟอร์มหรือสมาธิอาจลดลงได้ ซึ่งถือเป็นเรื่องธรรมชาติ เพราะโชต้าจะอยู่ในหัวใจของนักเตะทุกคนเสมอ แต่ละคนมีช่วงเวลาในการโศกเศร้าแตกต่างกัน บางคนเจ็บปวดนานกว่าคนอื่น และสิ่งสำคัญคือ ทุกคนต้องไม่ลืมว่าพวกเขาคือชายหนุ่มที่สูญเสียเพื่อนรักคนหนึ่งไป
ช่วยสนับสนุนหมี่เหลือง PODCAST ง่ายๆ กด subscribe กดไลค์และแชร์ กด thanks เป็นค่ากาแฟให้ทีมงานครับ ทุกการสนับสนุนคือกำลังใจให้เราสร้างสรรค์ผลงานดีๆ ต่อไปนะครับ